Welcome to Thai เอส เอ็ม อี Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai เอส เอ็ม อี Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ ในวันนี้กับ episode ที่ หกสิบเจ็ด เราอยากจะมาแนะนำอาชีพเสริมแบบไม่ต้องลงทุน ให้คุณผู้ฟังไว้ฟังเป็นแนวทางกันค่ะ สิบ อาชีพเสริม สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้เลย ไม่ต้องลงทุน ลองคิดเล่นๆว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะหารายได้เพิ่มยังไงดี หลายอาชีพจำเป็นต้องลงทุน มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าจะลงทุนทำอะไร แต่ปัญหาใหญ่คือคนส่วนมากไม่มีเงิน ลองมาดู สิบ อาชีพเสริมที่เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์นำมาฝาก อาจไม่ใช่การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ อาจไม่ใช่งานที่มีรายได้มหาศาล บางงานอาจต้องเหนื่อยเพื่อให้ได้เงิน แต่ข้อดีของอาชีพเสริมเหล่านี้คือใช้ทุนน้อย บางอย่างถึงกับไม่ต้องใช้เงินทุนในการเริ่มต้น ใครที่อยากมีรายได้เสริม และติดว่าพร้อมจะลงแรงสู้งาน มาลองเลือกดูว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ตัวแทนขายประกัน ปัญหาใหญ่ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายคนหันมาสนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น หลายคนต้องการหลักประกันให้กับสุขภาพตัวเองและครอบครัว อาชีพที่แนะนำก็คือตัวแทนขายประกัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่อาชีพที่สร้างรายได้กันแบบง่ายๆ แต่ถ้าทำจนชำนาญ ทำจนช่ำชอง ทำจนรู้ว่าต้องทำแบบไหนยังไง อาชีพนี้มีรายได้ที่ดีเลี้ยงตัวเองและครอบครัวซึ่งตัวแทนจะได้รับเงินของเปอร์เซ็นต์จากการขาย เรียกว่าค่าคอมมิชชั่น ซึ่งส่วนใหญ่บริษัทประกันจะมีระบบสนับสนุนตัวแทนให้สามารถขายประกันได้สะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะมีทีมงานคอยดูแล การคิดแพ็กเกจประกันที่เอาใจลูกค้าทั่วไป ซึ่งตัวแทนประกันหลายคนที่ตั้งใจทำจริง ก็มีรายได้ต่อเดือนมากกว่าการทำงานประจำ แถมมีโบนัสจากการทำยอดขายตามเป้า ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว หรือได้รางวัลเกียรติยศต่างๆด้วย สอง เก็บของเก่าขาย นี่คืออาชีพเสริมที่เชื่อว่าหลายคนไม่อยากทำ บางก็มองว่าสกปรก บางก็มองว่าไม่คุ้มค่า บางก็มองว่าเหนื่อย ร้อน ได้เงินน้อย เป็นต้น แต่บางคนอาจมองสวนทาง เพราะนี่คืออาชีพที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ยิ่งมีรถกระบะหรือรถซาเล้งสักคัน ก็ยิ่งสบาย สามารถตระเวนเก็บของเก่าได้ ต้นทุนของเราก็คือค่าน้ำมันถามว่าผลตอบแทนที่จะได้รับจากราคาของเก่าเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น หนังสือพิมพ์เก่ากิโลกรัมละ สิบ บาท ขวดเบียร์กิโลกรัมละ สิบถึงสิบสี่ บาท เป็นต้น รายได้ต่อวันไม่น้อยกว่า สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาท ต้องอาศัยความขยันและทนแดดทนร้อนมากสักหน่อย สาม เปิดท้ายขายของ เรียกว่าใครนึกอะไรไม่ออกก็บอกว่าต้องขายของนี่แหละดีที่สุด ในบ้านเรานั้นมีตลาดนัดอยู่มากมาย แต่การทำงานประจำแล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาไปเช่าล็อกขายของที่ต้องเสียแบบรายเดือน ส่วนใหญ่ก็เลือกใช้การเปิดท้ายขายของตามตลาดนัดที่เสียค่าพื้นที่เป็นรายวัน ขายดีที่สุดก็คงจะเป็นของกิน อาหาร น้ำ เครื่องดื่ม หรือถ้าหาสินค้าอะไรไม่ได้จะลองเอาเสื้อผ้าเก่าๆสภาพดีของใช้ในบ้านที่สภาพดีออกมาวางจำหน่ายแบบเปิดท้ายก็เท่ากับว่าเป็นการที่มีสินค้าขายแบบไม่ต้องลงทุน หรือจะติดต่อนำรองเท้ามือสองมาจำหน่ายก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย บางคนที่มีทำเลดี สินค้าดี แค่ขายของเสาร์อาทิตย์ก็มีรายได้กว่า สามพัน ไปจนถึง สี่พัน บาทเลยทีเดียว สี่ พนักงานพาร์ทไทม์ เป็นอาชีพเสริมที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาเป็นหลัก การเป็นพนักงานพาร์ทไทม์แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่อาจจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม โดยเวลาในการทำงานพาร์ทไทม์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่วันละ สามถึงแปด ชั่วโมง ส่วนค่าจ้างจะเฉลี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาทขึ้นไป สำหรับร้านอาหารที่รับพนักงานพาร์ทไทม์หรือนักเรียนนักศึกษาที่สนใจหารายได้เสริม เช่น ร้านอาหารฟูจิ จ้างชั่วโมงละ สี่สิบห้า บาท หากเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ชั่วโมงละ หกสิบ บาท ร้านอาหาร เอ็ม เค จ้างชั่วโมงละ สี่สิบสี่ บาท หากเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ชั่วโมงละ ห้าสิบสอง บาท เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีอีกหลายธุรกิจที่พร้อมจ้างพนักงานพาร์ทไทม์ เช่นบรรดาร้านกาแฟ ร้านอาหารต่างๆ ซึ่งเราก็ควรเลือกงานที่เหมาะกับเรามากที่สุด ห้า รับทำงานโหลที่บ้าน ข้อดีของงานโหลคือสามารถทำที่บ้านได้ แต่ข้อเสียคือเราอาจโดนหลอกได้ ถ้าไม่ตรวจสอบแหล่งที่มาของงานให้ดี โดยการรับทำงานโหลมีหลายอย่างเช่น การพับเหรียญโปรยทาน ที่อาจต้องซื้ออุปกรณ์เองรูปแบบรายได้มีทั้งพับเหรียญโปรยทาน แล้วนำไปขาย ทางร้านจะรับซื้อไว้ กับอีกแบบคือจ้างมารับงานพร้อมอุปกรณ์ไปทำ ค่าจ้างก็จะเป็นแบบเหมาจ่าย ครั้งละ สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาท หรือจะเป็นงานพับดอกไม้ พับดาว พับนก พับพวงมาลัย ริบบิ้น และอีกหลายงานที่สามารถเลือกได้ตามต้องการ หก รับจ้างทั่วไป อาชีพรับจ้างเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่เราทำได้เลย ไม่ต้องลงทุนแต่ต้องลงแรงรายได้อาจไม่ได้มากมาย แต่ก็พอให้เรามีรายได้หมุนเวียนได้มากขึ้นแน่นอน มีหลายอย่างเช่น รับจ้างทำความสะอาดบ้าน อัตราค่าจ้างของอาชีพแม่บ้านก็แล้วแต่ขอบเขตของการทำงาน ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่จ้างรายเดือน ก็จะจ้างแบบรายชั่วโมง ขั้นต่ำประมาณ สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาทต่อการทำงาน ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีอาชีพรับจ้างอีกมากมาย เช่น รับจ้างทำสวน ตัดหญ้า รับจ้างเฝ้าบ้านรับจ้างเลี้ยงเด็ก รับจ้างแต่งหน้าทำผม และรับจ้างถ่ายภาพเป็นต้น เจ็ด กราฟิกดีไซน์ เหมาะสำหรับคนที่มีความสามารถด้านการใช้โปรแกรมออกแบบ เพียงแต่ต้องรู้จัก present ตัวเองให้คนอื่นรู้จักเรา ยิ่งมีผลงานก็จะยิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลายคนจึงเริ่มต้นจากการทำงานประจำเพื่อให้ได้ลูกค้า ได้มี contact กับคนอื่น และเมื่อมีประสบการณ์ระดับหนึ่ง หลายคนก็ผันตัวมารับงานกราฟิกเอง ซึ่งการหารายได้จากกราฟิกดีไซน์มีหลายแบบเช่น รับออกแบบแบนเนอร์ คัตเอาท์ ทำได้ตั้งแต่การวางโครงร่าง ทำกราฟิกมาเป็นไฟล์ภาพ สำหรับนำไปใช้งานต่อ ราคาก็หลักพันบาทต่อชิ้น หรือจะเลือกรับออกแบบโลโก้ของร้านค้าและบริษัทต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องทำงานตามแนวคิดของเจ้าของธุรกิจ ที่เราต้องรู้จักพูดคุยและตกลงเรื่องรายละเอียดการทำงานให้เข้าใจเป็นอย่างดี แปด สอนพิเศษ อาชีพสอนพิเศษยังมีความน่าสนใจมาก และหากทำจริงจัง อาจถึงขั้นสร้างรายได้ดีกว่าการทำงานประจำ แต่ทั้งนี้คนที่สอนพิเศษให้คนอื่นได้ ตัวเองก็ต้องมีความรู้มากพอ มีทักษะที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจได้ โดยเฉพาะการสอนวิชาสำคัญ เช่น ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ เราต้องรู้จักการสอนให้ผู้อื่นเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย มีภาคทฤษฎีและปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความชำนาญมากขึ้นอัตราค่าจ้างส่วนใหญ่คิดเป็นรายชั่วโมง ขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึง สามร้อย บาท หากเป็นติวเตอร์ที่มีลูกศิษย์หลายคน หนึ่งวันสอนสองคน รายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท และหากมีคนเรียนทุกวัน รายได้ของเราก็จะยิ่งมากขึ้นด้วย เก้า ขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์เริ่มต้นได้ง่าย ถ้าไม่อยากสร้างเว็บไซต์เอง เราก็อาศัยขายบนแพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้ว อย่าง Lazada หรือ Shopee ที่มีข้อดีคือประหยัดเวลาในการทำตลาด และเราจะมีลูกค้าเข้ามาเอง โดยไม่ต้องเสียเวลาโปรโมทให้มากนัก หรือถ้าไม่ชอบการขายออนไลน์แบบนี้ ก็มีวิธีขายแบบ Dropship เป็นระบบตัวแทนจำหน่ายที่มีรูปแบบแตกต่างจากตัวแทนจำหน่ายปกติ ตรงที่ผู้ที่เป็นตัวแทนไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ระบบนี้จะเป็นการนำสินค้าของคนอื่นมาขาย โดยที่เราไม่ต้องสต็อกของเอาไว้ หรือส่งของเอง แค่นำข้อมูลของสินค้าจากผู้ขายมาใช้ และบวกกำไรเพิ่มในการขาย เมื่อขายได้ก็เพียงแค่แจ้งให้เจ้าของสินค้าเป็นคนจัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อ แล้วจึงจ่ายเงินค่าสินค้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำงานของระบบนี้จะทำให้ตัวแทนจำหน่ายสินค้าไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าหรือลงทุนกับค่าสินค้าใดๆ สำหรับใครที่ตอนนี้ว่างงานอยู่บ้านเฉยๆ ลองเลือกวิธีขายของออนไลน์ที่เหมาะกับตัวเอง ก็จะช่วยให้สามารถสร้างรายได้ที่ดีได้ สิบ รับงานฟรีแลนซ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายคนอาจว่างงานจากปัญหาหลายอย่าง ทำไมไม่ลองเปลี่ยนความรู้ความสามารถของตัวเอง มาสร้างอาชีพเสริมด้วยการรับฟรีแลนซ์ ซึ่งปัจจุบันมีเว็บไซต์ให้เราประกาศรับงานฟรีแลนซ์จำนวนมาก คนที่มีความรู้ความสามารถเช่น มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ออกแบบกราฟิก โปรแกรมเมอร์ ภาษาอังกฤษ อาจจะหาช่องทางในการรับงานฟรีแลนซ์ ที่สำคัญการรับงานฟรีแลนซ์จะเป็นการฝึกประสบการณ์ให้เราได้ทำงานมากขึ้น มีทักษะมากขึ้น อาจจะเป็นผลดีในวันข้างหน้า หากคิดจะลองไปสมัครงานตามบริษัทที่คราวนี้เรามีประสบการณ์อย่างโชกโชนแล้วอาชีพเสริมเหล่านี้ไม่ใช่อาชีพที่แปลกใหม่ แถมยังเป็นอาชีพที่เราน่าจะคุ้นเคย เพียงแต่หลายคนยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ ด้วยคิดว่าเงินน้อย เหนื่อย ไม่คุ้มค่า สารพัดเหตุผลที่ยกมาอ้าง แต่หากลองเปลี่ยนความคิดและมุ่งมั่นตั้งใจ ลองเลือกทำในแบบที่ตัวเองถนัดสักอย่าง ไม่แน่ว่าเราอาจจะพบช่องทางในการสร้างรายได้ที่ดียิ่งกว่าเดิมก็ได้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ